พวกนี้ก็ดี คักอยู่ครับปลานิลกับโตผู้ดีงาม เดี๋ยวผมยังบุยิงครับ งามอยู่ครับตัวนี้ โอ้ยไปคนละทาง พอกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วยครับ มีกันมาหมายคองจานปลาข้อ ปลานิ่นขึ้นเป็นฝูงมากับบ่าวจรูนครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเพิ่นมาเยี่ยมถิ่นผมครับมื้อนี้บ่าวจรูน ขึ้นดีอยู่ปลานิลว่าจะข้ามฝั่งหมดละครับ หายิ่งปลาช่อน บูดก้อยอยู่นี่ละ เราติดตามชมได้เลยครับผม น้ำไหลตลอดเนี่ย
ฮะ
ป่าเนี่ยร้อน
ผักตบนะ
อยู่บนถึกลายเนาะยับไปจาน ก็สิหมุนมัน ต้องเอาหัวมันไปมันจะเร็ว
ข้างใดหัว
นี่แหละ ต้องให้ไปเป็นลำนะนี่ตัวพายทั้งขวางไปซ้า
โอ้
ลำไม้ขวางน้ำเนาะก็ซ้าเลย
โห
อีแค่ข้ามคลองยิงปลา คือเก่าครับ บุละครับไม้ทั้งทึ่งบุละไม้ เมื่อ เบาจะรูนเพิ่นว่าปลาคุลูขึ้นมาเพิ่นว่า
โอ้ตัวใหญ่อยู่
คอผู้นั้นอยู่กลาง มัน ยังเช้าอยู่มันยังบ่เข้า จะน้อยก็ เลยเข้ามาฟังละ นะครับเราติดตามชมได้เลยครับ บ่าวจะรุ่นสิมาบ่มื้อนี้มาถิ่นผม
มา
เอาจัดไปบ่าวเตรียมอาวุธ หันกำลังลอยเข้ามาหันแม่นบ่หัน
ปลาดูดตัวนี้
ปลาในติ ครับ ผมก็เอาหนังสติ๊กมาคือเก่าครับ เพราะว่าหน้าไม้มันอย่างผมส่งกลับประเทศไทยแลนด์เบิดแล้วครับ <laughs> ว่าอีก2 อาทิตย์ผมก็กลับประเทศไทยแล้วครับ เหลือแต่หนังสติ๊กนี่แหละเพราะว่าเอาหนังสติ๊กที่เอาขึ้นเครื่องได้ครับ ก็เลยไปส่งครับ ส่งแต่พวกหน้าไม้อุปกรณ์หน้าไม้ครับ หรือออกเบิดละ เก็บเตรียมพร้อมจะกลับแล้วสิ้นเดือนนี้แหละครับผมพอกันอยู่ประเทศไทยพุ่นละ เบาดีเอาอีก คันฮ้อนกระโดดลงแล้วเด้อน้ำก็ดีไม่ยากหรอก ปลานิลหลายๆแต่ผมยังบ่ยิงครับผมย้ำหมายแตกครับรอบปลาซ่อนเข้ามาครับผม ดักอยู่นี่แหละ ขึ้นต้นไม้ครับ จานเพิ่นขึ้นต้น ขึ้นต้นไม้มีเปอร์เซ็นต์ได้ยิงหลายกว่าครับ ฝั่งมันยังไงนะ โอ้ ดูครับปลานิล ผมยังบ่ยิงครับ ดักปลาซ่อนจากข้าวก่อน ลังลอยออกมา3-4 ตัว พวกนี้ก็ดี คักอยู่ครับปลานิลกับตัวผู้ดีงาม เดี๋ยวผมยังบ่ยิงครับ ทับทิมน้อย ได้ลั่นจะตับแล้วผม ทั้งนักไข่เปียกแล้วครับผม ลั่นไปซองแล้วติ ไม่ได้ตัว โอ้ยได้แต่ไข่เปียกเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ลั่นไก่เลย ตัวละปลานิล แม่งามอยู่ครับตัวนี้ ข้าม โอ้ยลั่นดุแท้
คล้องอยู่มันคือขามหลังอาจารย์
ฮะ
เผื่อลูกคล้องอยู่มันคือขาม
จักแล้วจักเจ้าแล้ว เพื่อยังข้ามอยู่ก็ต่ำลงอีกเลยเนาะ โอ้ยบ่โดน อีแท้ปลานิลตัวนี้ ตบเลย ปลาช่อน โอ้ยตัวบักใหญ่ยิงบ่โดนครับปลาช่อน ปลาช่อนยิงไล่ตูดครับ บ่โดนโอ้ ย เป็นม่องคักขนาดนี้ ได้แล้วบ่จาน โอ้ยยิงปลาข้อสองสามสามสี่เทื่อบ่ถึก ไม่บักงามๆเมื่อกี้นี่ก็ยิงอยู่นี่
เข้ามาเลยนี่
เอออยู่ฮักก็ยิงอยู่ว่ะบักไง โอ้ ยิงไล่ก้นเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ยิงมันลอยเข้าไปหาเมื่อกี้นี่ โอ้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 
โอ้หลุด
ปลาเพียง นี่เดี๋ยวจังหวะลุด ปลาข้อติ ลุดไปละ โอ้จานเอ้ย หึ หายโอ้ยโดนอยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่บ่ล่ะโอ้ ลูกมันต้นน่ะ ตัวใหญ่อยู่บ่ล่ะ โชว์ตัว
สวยใส่สวยครับใส่สวย
วันนี้งามติ เอาโอเคโอเค ง่ายยิงมันลอยเอาหนีได้เพิ่น โอ้เข้า ไงท้องเป็นแรงเลย <laughs> นี่ครับ ตัวดูครับ ท้องแข็งแรงเลยแต้มเรียกแห้งบานซะก่อนครับ ปลานิลก็ยิงละ โอ้ นะครับตัวปลา ใช่กับพอดีงามนะครับ แห้งบานซะก่อนครับผม คนละแต้มนับก็เบาจะรุ่นบ่ายปลาซ่อนผม ที่ยิงก็ดีปลาคอ กลางน้ำ กำลังมา กำลังลอยเข้ามาครับปลาช่อน ไปทางไหน กำลังที่ลอยเข้าปักตบ เข้าตัวแล้วครับบานนี้ปลาช่อน ยิงตั้งนานครับ ดูด้วยครับ เข้าตัวอยู่ครับ ไงงองเลยครับ เข้าหัวเลย ลากขึ้นตรงไหนล่ะ ครับอยู่คิงมิ่งเลยครับ
โอ้หน้าผากเลยอะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน จึงตั้งนานเด้ ผู้อยู่ตะกลางน้ำพุ่นค่อยๆลอยเข้ามา จ้านี่
โอ้
เข้าหน้าผากเลยยังวะ
มีสิทธิ์ดินเลยนะ ไม่มีสิทธิ์แอะ
บุดิ้นเลยยังวะ โอ้ ไก่เติบอยู่ได้ยิงกีนี่อยู่ตะผู้กลางน้ำผมเป็นลอยเข้ามาเรื่อยๆ ที่แรกว่าที่ยิงตะกิ้วไกลๆ ฮะลุดจ้อยดิดเดือเดียวจาน
ฮะ
ดุดล่ะ <laughs> เข้าหัวเลยจังว่าลุด โอ้เงี่ยงบุดีด เงี่ยงมันบกลาง ลุดไปแล้วครับช่อนโอ้ เงี่ยงบกกลางเงี่ยงบกกลางครับกีนี้เข้าตรงช่วงนี้พอดีเบิ่ง เข้าบจมเงี่ยงครับเข้าหัวครับบทะลุ ถ้าเข้าเนื้อเข้าตัวมันน่าสิได้อยู่เนาะจานเนาะ เห็นปักเกเรอยู่เฮ้แต่บจมเงี่ยง
ปักอยู่ไหนไปเจ้า
<laughs> ดึงไป สะบัดทีเดียวเปิดอลาดเลย โอ้ยมาปลาช่อนนี่ยิงปลานิ้นอีกอ๋อเสือขาดซ้ำมัน เข่าละหนักตบเลย ตัวไม่ใหญ่แล้วครับปลานิล ทำเต็มซะก่อนจานนี้ ปลาช่อนก็ลุดแล้วก็กินปลานิลนี่ละ ลอยเขาปักตบผู้ ปลานิลน่ะทะลุอยู่ปลานิลก็เข้าหัวกับบ่ทะลุคือกันนั่นละเข้าตัวนี่ทะลุ ดึงเลยครับผม มันมีรุดเข้าแนวนี้ละ เข้าตัว จำเงี้ยงแล้วฝันจะได้ยุด โอเคครับแต้มสอง ม้วนหัวลง เข้าตัวได้เนี่ยเท่ๆครับท้องเป็นแรงนะ ลากขึ้นเลย เข้าตัวแล้วมันมีสิทธิ์ลุด ครับผมเต็มสามมาละพุ่นทางนักกันลั่นละไปยังจาน
ไปเสาน้อย
บ่ถึกอยู่บ่ ตามบ่ตามบ่แท้
ว่ายังดอกเราได้ออกไปพูดน้ำมันขึ้นหลายนะ ไปเด้ตาว
ไอ้ค่อยก็ที่ยุดคลิปเด้อสัตว์ ปลาก็ได้อยู่ครับ3-4แต้มครับผมก็ได้ปลานิล3เบ้าเพิ่นก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับ คลิปนี้ผมก็จะขอยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ ไปกลับเถอะจ้า สวยนะฮ้อนละ จังหน่อยฝนตกบาย
โอ้เห็ดปวกครับเห็ดปวกพอของดีแล้วนี่
ยิงปลาไปพ่อเฮ็ดปวก
โอ้
ค่อยว่าอยู่มันสิออกจาน
ออกฝนตกแล้วเอาออก
ถุงค่อยเอาไว้เสร็จละ <laughs> ดอกหนึ่งอยู่ใน
เห็นบ่ดอกเดียวโอ้ยนั่นกินมาแล้ว
มันสิลายอยู่ผู้ในผู้
โอ้มัน อันนี้กินนี่
แมงกินแล้ว
โอ้แมงกิน้โอ้ตาโดนละ
โอ ยเสียดายมาบ่ทัน
เอาบ่ทันมัน
เข้าแล้วผมเอาเนาะปล่อยให้มันเป็นเชื้อนะ
โอ้ปล่อยเป็นเชียแล้ว
เอาตัวก็เอียงแล้วนั้น ของค่อย